สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะคะ ท่านใดที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ก็ขอให้ถูกขอให้เฮงขอให้ปังเลยนะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรหลักหน่วยบนนะคะท่านผู้ชม แถมหลักสิบบนครึ่งทางนะคะ ทำไมถึงพูดแบบนั้นนะคะท่านผู้ชมรอดูสักนิดหนึ่งนะคะ มาเรามาคำนวณกัน นี่จะเป็นเลขหน้าข้อหนึ่งค่ะนี่จะเป็นเลขท้ายข้อหนึ่งนะคะที่เราจะเอามาบวกกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะท่านผู้ชมนะ อะขออ่านคำเตือนสักนิดค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมคำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ คำนวณกันเลยค่ะ หลักสิบนั้นเดี๋ยวรอครึ่งทางก่อนนะคะท่านผู้ชม สี่สี่ก็เป็นแปดค่ะ เอาแปดมาบวกหกก็แล้วกันนะคะก็เป็นลงท้ายเลขสี่บวกหนึ่งก็เป็นลงท้ายเลขห้านะคะ เดี๋ยวเอาห้ามาวางนะคะ ห้า ห้าหกหนึ่งแบบนี้ค่ะ สูตรที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูสูตรที่สองกันนะคะ เออสูตรที่สองที่ไหนเนาะเรายังไม่ได้ลงเนาะเดี๋ยวครึ่งทางก่อนนะอันนี้จะออกที่ เก้า ห้าสามค่ะ ก็เข้าที่ตัวนี้นะ หลักหน่วยค่ะ เอาอีกงวดหนึ่งนะ ศูนย์ห้าหกค่ะ แล้วก็จะเป็นห้า แปดเจ็ดนะคะ ห้าบวกกันสองครั้งเป็นศูนย์ค่ะ แล้วหกบวกสองครั้งก็เป็นสิบสอง อ่าบวกเจ็ดก็ลงท้ายเลขเก้าค่ะท่านผู้ชม เอาเก้ามาวางค่ะ เก้าศูนย์ อ่าเลขห้าแบบนี้ค่ะ งวดนั้น อ่างวดนี้รู้สึกว่าไม่เข้าหลักหน่วยนะคะมาเข้าหลักสิบบนค่ะอ่ามาแค่งวดเดียวค่ะท่านผู้ชม อืม ความจริงหลักหน่วยของเรายังมีอีกเยอะนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าเขาจะมีอะไรมีสี่สี่แปดแปดเจ็ดเจ็ดสามสามแบบนั้นนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมชอบหรือเปล่ามีนะแบบนั้นนะยังมีอีกหลายสูตรเลยอะ ถ้าสมมติว่าเราเอาเทปชนกันดูนะ หาว่าชอบแบบนั้นก็ ก็จะลงให้นะ มาดูงวดที่สามกัน อ่ะเจ็ดเจ็ดก็เป็นสี่ค่ะ ห้าห้าก็เป็นศูนย์ อ่าบวกสองก็เป็น เลขหกนั่นเองนะคะ แล้วก็เอาหกมาวางค่ะ หกเจ็ดสองค่ะ งวดที่ออกหกสองหกค่ะ อ่ะกลับมาหลักหน่วยแล้วนะคะ มีทั้งหลักหน่วยและหลักสิบด้วยนะคะตัวนี้ อ่ะดูงวดที่ที่สี่กัน จะเป็นห้าเจ็ด หนึ่งนะคะ อ่าอ้าวทำไมเอาสีนี้มาเขียนเนี่ย ไม่ดูตามาตาเรืออะไรเลย ก็จะเป็นเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าสี่ค่ะ มาบวกกัน เจ็ดเจ็ดก็เป็นสิบสี่ค่ะ อ่าหนึ่งหนึ่งก็เป็นสองเป็นหกนะคะ อ่าหกบวกสี่ก็เป็นศูนย์ค่ะท่านผู้ชม เอาศูนย์มาวางค่ะ ศูนย์หนึ่งหกค่ะ เอาลองดูกันออกยังไง อืม ก็เข้าที่ตัวนี้อ่ะ อ่ารู้สึกว่างวดนี้เราจะมีหลักสิบแล้วนะพี่ช้างก็ลืม ลืมลงอีกแล้ว เอาหลักสิบมาตั้งก่อนค่ะ ความจริงมันต้องตั้งฝั่งนี้นะ อ่ะเอามาวางฝั่งนี้ก่อน ก็หลักสิบบน กับหลักสิบหน้า ที่หนึ่งนะคะ บวกกันแล้ว สองบวกเจ็ดอ่าได้เลขเก้านะคะ เอาเก้ามาวางค่ะเก้าศูนย์ค่ะ อ่ะเก้าศูนย์แบบนี้นะคะเอ๊ะใช่หรือเปล่า เดี๋ยวเราสลับตำแหน่งกันนิดหนึ่งนะคะตัวนี้เขาต้องลดนะ เดี๋ยวนะ ต้องลดนะท่านผู้ชม อ่าท่านผู้ชมเราต้องสลับตำแหน่งกันแบบนี้นะคะแล้วเสร็จแล้วก็ตัวที่หลักสิบนี้เวลาเราเอามาวางเสร็จแล้วเราต้องลดแต้มนะคะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นก็เข้าที่สองตัวนี้ค่ะ ดูว่าที่จะออกกันค่ะ เราเอาหลักสิบมาวางดีๆก่อนค่ะ บู เป็นปากกาสีแดงไม่เป็นไร อ่ะเอาตัวนี้เสร็จแล้วก็มาอีกตัวนะคะ อืม ใครสูบบุหรี่ เหม็นมากเลย เอาเลขหนึ่ง หนึ่งสอง สองนะคะ แล้วก็ห้าห้า ห้าห้าเก้าค่ะ ที่จะเป็นหลักหน่วยนะคะ อ่ะเอามาคำนวณกันเลย สองสองก็เป็นสี่ค่ะเอาสี่มาบวกสี่นะคะอ่ะก็เป็นแปดนะคะท่านผู้ชม เป็นแปดบวก บวกเก้าค่ะอ่ะต้องเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็บวกตัวนี้ห้าแต้มก็เป็นเลขสามค่ะ ก็เข้าที่ สองตัวบนนะคะ เลอะไปนิดนึงนะ อ่าเราดูงวดที่จะออกนี้นะคะ อ่านี่จะเป็นเลขหน้าข้อหนึ่งนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเลขท้ายข้อหนึ่งค่ะท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นสามตัวบนนะคะนี่ก็จะเป็นเลขหน้าข้อหนึ่งค่ะ อืม อ่ะประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชม เลขหน้าข้อหนึ่งค่ะอ่าเลขท้ายข้อหนึ่งนะคะ รางวัลที่หนึ่งค่ะเอามาวางนะคะ เรามาบวกอีกสองสองสองนะคะสองสองก็เป็นสี่ค่ะ เอาสี่มาบวกแปดค่ะก็เป็นสิบสองค่ะ บวกบวกสี่อีกทีนะคะก็ลงท้ายเลขหกค่ะท่านผู้ชม อ่าก็เป็นหกค่ะ หกเจ็ด เจ็ดสองแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้นะคะงวดที่เพิ่งออกไปนั้นนะคะ มาต่อกันหลักสิบค่ะ หลักสิบบนนะคะ ก็เลขเก้าค่ะบวกสองค่ะก็ลงท้ายเลขหนึ่งนะคะ เอาหนึ่งมาวางนะคะอ่าหนึ่งแล้วก็ลดแต้มก็เป็น ศูนย์แบบนี้ค่ะ อ่าเรามาดูกัน งวดที่ออก หนึ่งหนึ่งนะคะ อ่าเขาออกแบบนี้นะ อันนี้เข้าที่ตรงนี้นะคะ ช้างง่วงนอนเนาะก็เลยแบบ งงงเออเออนิดหนึ่งนะคะท่านผู้ชม ไม่ได้พักผ่อนนะเดี๋ยวลงคลิปนี้เสร็จแล้วก็จะขอพักผ่อนสักนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวตื่นมาจะมาเต็ม อ่า อะไรนะตัวที่ชนกันเยอะๆนั้นนะคะจะมาเต็มสามตัวบนให้ท่านผู้ชมนะคะ อาจจะมาสรุปสามตัวบนให้นะคะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะ อ่ะดูงวดถัดไปงวดที่จะออกนี้นะคะ อ่าตัวนี้จะเป็น รางวัลที่หนึ่งนะคะนี่จะเป็นเลขหน้าคอหนึ่งค่ะนี่ก็จะเป็นเลขหน้าคอหนึ่งนะคะนี่จะเป็นท้ายคอหนึ่งค่ะท่านผู้ชม มาบวกกันเลยนะคะ หลักสิบ อ่าหลักสิบบวกหลักสิบนี้นะคะ หนึ่งบวกศูนย์ค่ะ ก็เป็นหนึ่งนะคะ หนึ่งลดแต้มค่ะก็เป็นศูนย์นะคะท่านผู้ชม มาตัวหลักหน่วยกันค่ะ ศูนย์ศูนย์นะคะ แล้วก็สี่สี่ก็เป็นแปดค่ะแปดบวกสามนะคะก็ลงท้ายเลขหนึ่งนะคะ ท้ายเลขหนึ่ง อ่าหนึ่งสอง เจ็ดแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม อ่าท่านผู้ชมคิดว่า น่าสนใจหรือเปล่าในนี้นะคะ แต่พี่ช้างว่าน่าสนใจอยู่นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราเอาตัวนี้มาจับเลขเจ็ด แล้วก็มาจับเลขหกนะคะแล้วมาจับเลขเก้านะคะท่านผู้ชม นะตัวนี้นะเสร็จแล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เขาก็ชนกันเยอะนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ตอนนี้ตัวนี้ชนกันนะคะ ก็ ก็มีสิทธิ์จะมามากกว่านะคะ อ่า หลักสิบของเราที่ตอนเช้าที่เราลงไปก่อนหน้านั้นจะมีเลขเก้าเลขศูนย์นะคะหลักสิบนะ แต่ก็ชนกันที่เลขศูนย์อยู่ค่ะท่านผู้ชม ถ้าดูทุกๆสูตรแล้วนะ บางสูตรก็มีเลขเจ็ดนะคะหลักสิบนะคะ เลขเจ็ดชนกันที่หลักสิบก็มีนะคะแล้วก็ชนกันที่หลักหน่วยก็มีนะคะแล้วเลขเก้านะคะก็ชนกันที่หลักหน่วยและหลักสิบก็มีเช่นกันนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นตอนนี้แยกไม่ออกเลยว่าจะเอาคู่ใดนะ แล้วตัวที่เดี๋ยวอธิบายสักนิดหนึ่งค่ะ พี่ช้างถ้าสมมติเขาเบิ้ลเนาะ ก็เอาหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้าค่ะท่านผู้ชม หรือว่าเจ็ดเจ็ดเก้า เจ็ดเจ็ดหก อ่าแบบนี้นะคะท่านผู้ชม เจ็ดเจ็ด หกแล้วก็ หนึ่งหนึ่งเจ็ดแบบนี้ดีไหมคะ หรือว่าแล้วแต่ชอบก็เอานะคะไม่ชอบก็ มองผ่านนะคะแต่ก็ ตัวนี้นะคะเลขวิ่งของเราก็ชนกับตัวนี้อยู่นะแล้วก็หลายๆสูตรก็ชนกับตัวนี้ตัวนี้อยู่นะคะท่านผู้ชมก็น่าสนใจนะคะ ความจริงจะมีสูตรสามตัวบนโต๊ะนั่นยังมีอีกสูตรนะคะแต่ว่า ท่านผู้ชมก็อาจจะปวดหัวแล้วนะคะก็พี่ช้างก็เอาไว้ดูคนเดียวก็แล้วกันนะคะก็น่าสนใจมากเลยตัวนั้นนะคะน่าจะมีประมาณห้าตัวเองนะคะห้าตัวมา สามตัวบนครบนะคะท่านผู้ชม ถ้าหากว่าใครอยากดูนะคะ อ่ะ คอมเมนต์มาเลยเร็ว ตอนเย็นๆนี้เดี๋ยวพี่ช้างจะทำให้นะคะ แต่ถ้าไม่มีใครพูดพี่ช้างก็จะไม่ลงแล้วนะคะ สูตรนั้นนะคะ แล้วก็ยังมีสองตัวบน เอ่อ สองตัวบนหลักสิบหลักหน่วยบนก็ยังมีอยู่ แต่ว่าเขาไม่ชนใครพี่ช้างถึงไม่ลงนะคะ อ่ะ ก็ขอให้โชคดีและเฮงๆปังๆทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ